อ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดี
ครับ
วิกฤตเป็นโอกาสครับ
ครับ
ก็หุ้นเราดูว่าเป็นลักษณะอ่อนตัวเนี่ย สามารถที่จะกลับขึ้นมาได้อย่างบำรุงราษฎร์ มิ้น นะฮะหรือตัวแอดวานซ์เราอยากจะซื้อหุ้นกัฟที่ต่ำกว่าหกสิบบาทเราก็สามารถซื้อได้ เราอยากซื้อไทยพาณิชย์ที่ไม่ใช่ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบห้าบาทหรือร้อยยี่สิบบาทเราก็ซื้อได้ เราอยากจะซื้อหุ้นในแง่ของตัว ดับเบิลยู เอส เอ ที่ต่ำกว่าห้าบาทเราก็ซื้อได้ นะเราอยากจะซื้อหุ้นในแง่ของตัวปัจจัยพื้นฐาน เอ โอ ที ที่ต่ำกว่าห้าสิบเจ็ดบาทแล้วก็ซื้อห้าสิบห้าได้
อื
เออแล้วก็โอเคหูดีจะตายไปแต่ปริมาณการซื้อขายมันน้อยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของการปริมาณการซื้อขายน้อยก็คือต้องถอยรับอย่าไปสู้กับเขาเพราะฉะนั้นหุ้นอะไรที่
ม ใช่
ผิดสำแดงที่วิ่งมากๆอย่างหุ้นตัวหลายๆตัวที่ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นไปแล้วก็อย่างเมื่อวานนี้เรามี ที ที บี ที่ขึ้นไปบาทกว่าๆนะโอ้โหเวลาเขาขึ้นหนาๆก็ เอ้ยเราก็ไม่เอานะฮะตอนนี้เนี่ยมันมีหุ้นอยู่สองตัวเดลต้ากับแคลคอมที่เป็นอินมีเดียลงมาถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดลงไปถึงต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเงี้ยเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสที่เราจะสามารถซื้อได้นี่นะเพราะฉะนั้นทุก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 โอกาสเรามีเอ้ยทุกทุกที่เราไม่ค่อยสบายใจจะมีโอกาสอยู่เสมอผมว่า
อืมครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนนักลงทุนต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือขณะนี้ตลาดเป็นขาลงแล้วก็มันเป็นช่วงช่วงนี้ก็คือเรายอมรับอยู่แล้วนี่ว่าช่วงตรุษจีนนะเพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อขายถ้าเราเปรียบเทียบกับเมื่อวานมันก็ใกล้เคียงกันนะฮะไม่ได้มีอะไร
อืมอืม
ทาง ASL เนี่ยมองจุดรับที่สำคัญของดัชนี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะตอนนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ อ่ะยังไม่ถึง ยี่สิบ เลยนะในขณะเดียวกันเนี่ยตัวหุ้น ทาง ASL ก็มองหุ้น อี เอ ว่าจุดรับที่สำคัญคือ สองบาทแปดสิบ นะจุดต้านที่ระดับ สามบาทสามสิบ ก็เป็นจุดต้านซะนะอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ ที ซี นะซึ่งโอ้โหไม่ได้ตามกันก็ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ แล้ว
ครับ
แนวต้านที่ สิบแปดบาทห้าสิบ สิบเก้าบาทห้าสิบ ก็ระมัดระวังก็ไม่ต้องไปไล่เขาผมว่าก็ต้องทำใจอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าตลาดมันต้องรอระดับหนึ่งเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือหนึ่งอัตราดอกเบี้ยไม่ลด นะฮะสองน้ำมันจะต้องถูกลดลงนะแต่ยังไม่เมษาเมษาก็คงจะโดนหนักหน่อยนะฮะแต่ช่วงนี้ก็เขาก็ยังคงทรงๆตัวได้อันที่สามคือ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็โดนผลกระทบของจีนโดยตรง นะคราวนี้เราก็ต้องไปดูว่าเอ้ยไอ้ตัวจีนที่มาเล่นเนี่ยไปเล่นกันหรือยังสามคนเนี่ยดิสซีกอะไรเนี่ยเมื่อคืนผมเมื่อคืนผมโหลดมาเสร็จทำมามันหาหุ้นปัจจัยพื้นฐานไอ้ปัจจัยพื้นฐานก็แชท เอ ไอ กับไอ้ดิสซีเนี่ยมันดันเป็นตัวเดียวกัน ห้าตัวประกอบด้วย ซี พี โอ ประกอบด้วย เอ โอ ที ประกอบด้วย บี ดี เอ็ม เอส ประกอบด้วยปตท เออให้มาห้าตัวเหมือนกันเลยนะทั้งสองทั้งสองกลุ่มเลยเพราะนั้นก็สนุกไปกับตัวตลาดผมเห็นอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวของหุ้น ตัวปูนใหญ่ ก็ดีใจอย่างหนึ่งวันนี้ครับวันนี้จริงๆแล้วดีใจนะฮะว่าปูนใหญ่เนี่ยที่ระดับราคายืนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทและบวกสามบาทสามารถยืนได้ผมก็โอเคละ
ครับ ครับ
ขอบคุณเขา
อืมครับ
ที่สามารถทำให้สามารถยืนได้
อืมอืมอืม
นะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าจะลงไปที่ระดับต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลงไปเนี่ยก็ก็เหนื่อยอีกเหมือนกันในปูนใหญ่นะครับก็ฝากไว้อย่าเพิ่งไปเครียดแล้วเราผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว นะฮะอย่าไปเครียดมันเดี๋ยวตลาดมันก็จะกลับมาถ้าทุกอย่างเข้าสู่สถานการณ์แต่ถามว่าเมื่อไหร่ล่ะ ผมคิดว่าในตอนตรุษจีนเสร็จเรียบร้อยพอตลาดณวันนี้เนี่ยตลาดในจีนในฮ่องกงในเกาหลีในไต้หวันไม่ได้เปิดนะ
อืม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 
นะมันก็เลยทำให้ตลาดนั้นมันริมเงียบเซาๆไปหน่อยแล้วไอ้การหนึ่งก็คือเอ่อลองดูฮะ มี อี ซี บี บอกจะคิดเรื่องอัตราดอกเบี้ยแต่อัตราดอกเบี้ยอย่าไปคิดมันเลยนะอัตราดอกเบี้ยคงจะเป็นเรื่องหนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะตอนนี้ก็คือนี่คือผลพวงผลพวงหนึ่งที่คุณทำได้รับเลือกตั้งนะฮะก็
ครับ
เป็นเรื่องอัตราดอกเบี้ยเป็นเรื่องอะไรเราคงจะต้องมีชีวิตอยู่กับเขาอีกประมาณอย่างน้อยเราก็ต้องต่อสู้กับเขาอีกประมาณสักสี่ปีนะฮะแต่คงไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าปีหนึ่งอีกสามเดือนข้างหน้าเขาสงกรานต์แล้วเราก็ได้เที่ยวกันก็การท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นทุกอย่างก็จะรองรับเมื่อกี้ผมฟังข่าวอันนึงนะ
สี่ปี
จะมีบ้านเราจะมีคอยออกแล้วนะ
อ่ะสติ
ใช่ใช่ใช่
คอยเออนะต่อไปข้างหน้าผมยังมานั่งเพลินๆเลยเฮ้ยชีวิตเราก่อนที่จะไปเนี่ย
ครับอ่าอ่า อืม
บ้านเรามีคอยเหมือนอย่างในประเทศอื่นๆด้วยนะ
ครับ
นะ
อืม
นะเรามองในทิศทางที่ดีแล้วก็โอเคเพียงแต่ว่า คุณเห็นดูคุณเห็น K-Bank คุณบอกว่าตลาดแย่ๆๆเนี่ยทำไม K-Bank มันไม่ลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีฮะจะได้ซื้อมันนาทีหนึ่ง
อืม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 
มันยังยืนอยู่นี่เลยอินทัชทำไมไม่ลงต่ำไปสักแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบนาทีนะ
ฮ่าฮ่า
ครับ
ยืนอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
เออนั่นสิ
อืม
นั่นน่ะเห็นไหมฮะ นะเรามีอย่างอื่นได้ต้องเยอะแยะไอ้โกโบมันลงมาสิบเอ็ดบาทแล้วอู้มันเคยไปสิบหกบาทเฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าสิบบาทเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะซื้อมันดีไหมเนี่ย
อืม ครับ
นะเห็นไหมเพราะนั้นมันก็มีเรื่องที่จะต้องคิดหลายเรื่องเพียงแต่ว่าหนึ่ง
ครับ
อุตสาหกรรมอะไรที่มันโดนผลกระทบ
อืม
อ่าอันนี้คือเวลาเรางานวิเคราะห์เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งในหมวดอุตสาหกรรมอะไรที่ไม่ดีเราก็ต้องยอมแพ้เราไปสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องยอมแพ้เราก็ต้องหลีกหลีกหนีหน่อยอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม
อืม
น้ำมันอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับการส่งออกบางทีอาจจะต้องโดนผลกระทบบ้างนะก็ต้องดูอะฮะว่าเป็นตายอุตสาหกรรมไปอย่าไปอย่าไปเครียดเลยฮะนี่อุตสาหกรรมแบงค์เนี่ย
ครับ
ดูดิหลายตัวหุ้นแบงค์ไม่ยอมลงอ่ะ
อืม
อืม
ขนาดทิสโก้ออกผลการงานมาไม่ดียังยังยืนได้เลย
อืมอืมอืม
<laughs> ไม่ทำไมยืนได้นะอ๋อดีเวเดนดี
นั่นน่ะสิ
อ่
เออก็
ครับ
า
อ้างไปได้เหมือนกันนะเฮ้ยอย่างนั้น ซี แคป ยังไม่ออกผลการงานเลย
ครับ
เดี๋ยวเราแอบเก็บ ซี แคป กันดีไหม
อ่
นั่นน่ะสิ
เอาละ
า
นั่นน่ะสิ
คงมีกำลังใจแล้วนะไปละ
ครับพี่สุเชษฐ์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับว่ามา
ขอหนึ่งคำถามครับกลุ่มเครื่องดื่มอย่างคาราบาวกับโอสถสภาดูแล้วยังไงฮะอาการ
อ่าออกผลการงานในแง่ของผู้บริหารเขาออกผลการงานว่ามาบอกว่าผลการงานเขาจะปรับตัวลงเพราะนั้นนี่เป็นโอกาสในแง่ของโอสถสภาเนี่ยลงมาผมคิดว่าในแง่โอสถสภาที่ระดับราคาเมื่อกี้ยังนั่งดูอยู่เหมือนกันแล้วผมก็ตีมูลค่าเข้าถ้าเขาอยู่ที่ระดับราคานี้
อ๋อ
earning per share ถ้าควบแล้วเนี่ยทั้งปีแล้วเนี่ยผมว่าระต่ำกว่าระดับราคาประมาณสิบหกบาทลงมาน่าสนใจเพราะนั้นผมผมก็วางเป้าหมายของผมแล้วเฮ้ยโอสถสภามันลงมาเยอะเลยอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อที่สิบห้าบาทสิบหกบาท
โอ้โห เออ
โอ้
เก็บสะสม
โอ้โหปวดใจเลยสิบห้าบาท
แล้วเวลาพอขึ้นไปยี่สิบเนี่ยผมจะได้ห้าบาทต่อหุ้นนะ
อืม
อืมอืม
<laughs>
ครับ
แต่จะไม่เร็วนะอ่าแต่ผม
ครับ
เออ
จะมีหุ้นเป้าหมายว่าเอออย่างเงี้ยเฮ้ยคาราบาวเนี่ยผมเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไปแปดสิบเลย
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้ลงมาเหลือแค่เจ็ดสิบเฮ้ยถ้าลงมาอีกสักนิดนึงที่ระดับหกสิบห้า หกสิบบาทเฮ้ยเราเอาจากหกสิบบาทไปแปดสิบบาทเฮ้ยได้ต้องยี่สิบบาทต่อหุ้น
ยี่สิบบาทเนี่ย
ได้ตั้งหลายเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องเอาเงินไปฝากนะแต่ซื้อหุ้นเขาเนี่ยน่าจะได้นะก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบถ้าราคายี่สิบราคาสิบกว่าบาทก็โอสถสภาราคาเจ๋งๆหน่อยประมาณห้าสิบบาทหกสิบบาทก็คาราบาวก็แค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม อ่
นะครับ
อ่าครับ
า
ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆนะอย่าไปเครียดกับตลาดเดี๋ยวแก่เร็วเรายังมีชีวิตอยู่กันนะครับโอเคครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าใหม่โอเคครับสัปดาห์นี้ไปแล้วครับสวัสดีนะ
ครับ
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 สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
โชคดี
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ